หลายคนนะคงรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ ยาวนานมาก เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า และจะรู้สึก จืดชืด มีความเบื่อ รุมเร้า และที่สำคัญคือความง่วง อันนี้เป็นธรรมดานะสำหรับคนที่ ตั้งใจปฏิบัตินะ ตั้งใจปฏิบัติก็หมายความว่าให้เวลากับการปฏิบัติ โดยเฉพาะการปฏิบัติในรูปแบบ ไม่ไปคลุกคลีกับใคร หรือว่าไม่ไป